สวัสดีครับสวัสดีแซมซายครับ สวัสดีมิตรรักคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดวิเวกรัตนธัญบุรีครับตำบลศรีชนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้มีโอกาสครับได้มางานสารทเดือนสิบ นะครับ เป็นประเพณีงานสารทเดือนสิบของทางภาคใต้ครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกครับที่ได้มา กับประเพณีงานสารทเดือนสิบครับ เพิ่งเพิ่งเคยเจอ เพิ่งเคยมา ต้องบอกอย่างนั้นดีกว่าครับเพิ่งเคยมา สัมผัสกับประเพณี ของของงานสารทที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศว่า งานสารทเดือนสิบที่วัดนี้ที่ตำบลแห่งนี้เขา ประเพณีเขามีอย่างไรบ้างครับ อันนี้รถก็ เต็มสนามฟุตบอลครับ เต็มสนามฟุตบอล สนามฟุตบอลขนาดใหญ่ก็ดูเล็กลงไปทันตาครับเนื่องจากว่า ญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมทำบุญ วันสารทเดือนสิบกันครับ อ่าตะกี้ก็จะมีขบวนแห่ อ่าเข้ามาที่หน้าวัดนะครับ ก็มีบนแห่มีนางรำครับแต่ว่า มาถ่ายไม่ทันครับ มาถ่ายไม่ทัน ฮะ ก็ชม อย่างอื่นครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม อ่าที่เขาไว้ของชิงเปรตกันนะครับ แต่นี้เขาเรียกว่าชิงเปรตครับ นะฮะ อ่าก็จะมีคนมากันเยอะครับ ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้ของที่เขามาไว้ชิงเปรตนะครับ คนก็จะมาตรงนี้กันครับ บางถุงมีตังค์ด้วยนะครับ ใส่ตังค์ไว้ด้วย
ตาโตคมดำผมยาวดมดำและงามพอกายาหากได้เป็นเมียไม่เสียที่เกิดมาอยากห่วงนักหน้าแต่ว่าหาไม่เบียชอบจังเสียแล้วน้อง ได้แต่ยืนมองแล้วก็ร้องไอ้ยา ไอ้ยาลังกาและไอ้ยาลังกาเด็กใครไม่รู้ว่าสวยเป็นมา
อ่าโอเคครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นางร
อ่าแต่เดี๋ยวเลยนางรำมโนรานะครับไม่มาอย่างนางรำผม เดี๋ยวครับ
กลับจากเข้ากวยลำ
ำเดี๋ยวมาชมกันนะครับ
อ่า
ผมก็เพิ่งจะเคยได้
แต่ก็ไม่ดูเอามาโขลาเมื่อบัก
สัมผัสกับพิธีนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
จะพอเลย อันนี้อนุรักษ์ประเพณี ของภาคใต้ คือมีการชนไก่ มีกระเด้งหนึ่งชนวัวชนไก่ปลาครับนี่คือประเพณีของภาคใต้ นี่พ่อแม่พี่น้องอยากมาดูมาชมไก่ เดินผ่านหาแฟนหามื่นบาทก็มาได้เลยครับเชิญชมได้เลยครับ
อ่าครับตอนนี้ก็คุณเมย์มาครับตอนนี้ข้อเสียงปรบมือให้กับไก่ขู่นี่ที่ครับดังๆครับ อ่า เอาครับ รักใครเชียร์ใครเที่ยวเองครับเอาเลยครับเริ่มมาเลยครับ อ่ากรรมการออกข้างหน้าก่อนครับ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เปิดเสียงเลยเผื่อ อ่าไอชื่อในสุราษฎร์นะครับน่าแต่เรื่องในชุมพรครับ ตีปีกครับตีปีก ใครจะถ่ายภาพไลฟ์สดเชิญครับตอนนี้มีช่างภาพมาเรียบร้อยครับ มาโนราครับไปนั่งก่อนลูกนะ
น้องนี้ก็ติดติดกันกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชนเติมพันห้าแสนห้าหมื่นบาทแต่แล้วก็ชนล้านนู้นแต่ว่าเจ้าก็ขายสุราษฎร์ธานีก็ว่า ก็ไม่พอก็อยู่ร้านแต่นครศรีธรรมราชเราไม่เอามาก กับเอาอาเส้น ฐานเชียร์ควายชีหรือว่าเชียร์ควายเลือกกระเทียได้เลยกับน้อง อาพีตีตีปีกพีตีอายกแข็ง อาโชเดือยตอนแรกเดือยก็พอเดือยตัวไหนเดือยความเดือยให้เดือยโค้งตัวเดือยตรงนี่จะแทงแหนไหมถ้าแทงมันแทงแหนก็เล่นไปเลยเล่นไปเลยน้อยไปต่อไปลองตอนนี้ก็ไม่จีแล้วครับก็ไม่จี ครับบอกก่อน จีไปต่อสิบเก้า สิบแปดขึ้นลองสิบแปดขึ้นลองฮะลองลองมาลองมาเล่นเลยครับ แต่เรื่องพวกเอาลงมือแล้วครับแล้วเอา เอา ปลายปลายปลายปีกแล้วปลายปีกแล้ว ปลายปีกแล้วปล่อยไปเล่นเชิงเหมือนนักมวยแล้วก็ กับมีเชิงมีการเตะมีการอ่า ยกอ่านี่ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงเชียร์มาก็เชียร์ก็เชียร์มาก็เชียร์โดยใช้อารมณ์ อ่า ที่ว่ามันกากาหมัก แข็งแรง แต่เรื่องกันแทงลึกๆนะเรื่องนี้แทงลึกๆครับเมื่อน้อยกับเมื่อน้อยมาเราเมื่อกันแล้วเมื่อน้อยเมื่อจีเมื่อแดงเอ่อเมื่อจีเมื่อแดงเมื่อกันเมื่อเกี้ยวเมื่อแดง จีควายเกี้ยว นี่กำลังกำลังกาว่ากันแล้วแหล่หน้าจองหน้าจองตากันแล้ว เอาที่ตีที่ตี เอาเลือกแทงเอาเลือกเอาเลือกรุ่นเรา เอา เอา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  ในสนามนี่ร้อนนะตั้งนิด ร้อนร้อนร้อนแต่ว่าไม่ปลื้มเพื่อกีฬา อ่าเพื่อความสนุกสนาน เอา เอาเลือกเลือกเลือกจิกว่าที่จิกตั้งอ่าเอาเตะเอาที่ยกเลื่อยเลื่อยไรเลยว่ากำลังตีกำลังสนุกเลยในเมื่อในอ่าเมื่อจีเมื่อจีเมื่อจี แต่ว่าที่ใกล้ใกล้อ่าใกล้ก้นแหลกไม่ไม่ไม่ออกเรื่องแก่ทั้งนิด
กินฟรีครับก็เลี้ยงฟรีครับ อ่ากับแกไปลูกแกไปอ่าเดี๋ยวชมกันมโนราต่อครับเดี๋ยวรางวัลให้มโนรามั้งครับนะมโนราครับระบำพัดนะครับมีเลยครับ เตรียมเตรียมไว้ครับเตรียมเตรียมไว้ อ่าเอาต่อไปมโนราเชิญลูกมโนราข้างหน้าเลยครับข้างล่างเลยข้างล่างเลยข้างล่างเลยล่างเลยล่างเลย อ่าโอ้ได้จังเว้ยระบำไกลเว้ยเดี๋ยวให้โนรามั้งอันนี้ก็หน่อยใจโนราตัวเดียวมัน นะครับให้โนรามั้งตัวเดียวเดี๋ยวก็หน่อยใจก็ทำไม่รอด เออมีตาพลานกันตาพลานก่อนครับมีพลานกันตัวเดียวร้อยโนราครับ เออครับเดี๋ยวอย่าอย่าให้โนรามั้งเลย ครับ <laughs> ยังมีโนราครับไอ้ไอ้นั่นน่ะไม่ได้นำผัดเลยครับ เออ <laughs> เอาครับ อ่าขอบคุณครับเดี๋ยวมโนรายืนตรงล่างไปเลยไปตรงกลางเลยตรงกลางเลยหลังเลยหลังเลยหลังเลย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 อ่าโอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงมโนราหน่อยครับ อ่า ใกล้เอาชันปิดไปเอามาคืนก่อนนะครับชันก็ทุนอย่างหู้กับชันชัน
อ่านี่ก็ได้ศิลปินภาคใต้โดยเฉพาะคือมโนรานั่งตะลุงเพลงบอกนี่ก็ได้นี่คือมโนราครับนะอ่ามีลูก สาวสองคนมารำให้สารได้ชมได้ดู ศิลปะการแสดงรำมโนราภาคใต้ แค่นอนชอยนิ้วเด้งดีสวยกับลำสวยรำเป็นศิลปะการรำ นี่กำลังรายหน้าแกะก็อย่าว่ารายหน้าแกะ อ่าเชิญดูเชิญดูเชิญดู มึงลำสวยลูกเออลำโจประเดี๋ยวจะมีรางวัล มีรางวัลไม่ต้องกลัวไม่แพ้ไก่ไก่กันนะตุกชนแพ้ไปแล้วยังได้รุ่ยตั้งปืนขึ้นมา พลิกล็อกกันไก่ แต่นี่มโนราไม่ใช่มีการพลิกล็อกอันนี้คือการรำ ศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาคของเราคือมโนรา ครับ นี่ต่อไปต้องให้เป็นศิลปินประจำโลกเลยครับ แล้วก็จะขึ้นทะเบียน รำช่วยช่วยอะไรกัน นี่ถ้าคนนี้อนาคตต่อไปนี่จะเป็นนักรำจังเบอร์หนึ่งก็ไม่แน่นะครับ เพราะนักเรียนจังออดอยู่ เอาเอาลูกเอา อ่ารำไปด้วยด้วยนิ้วแดงๆกับหน้ายิ้มไม่ว่านบ้านแต่ยิ้มไม่ค่อยออกแล้วร้อนร้อนแต่ไม่พลื้ต้องยิ้ม อ่านี่รำมโนราอีกกันอีกหนึ่งพอไปพี่น้องตานเคยรู้เคยเห็นกันมามากแล้ว ไอ้ยา อันนี้หลายหน้าแกละก็เรียกว่าหลายหน้าแกละ รำปฐมบท กูยันกิตนามารำช่วยช่วย ได้คนได้เลยได้ดู วันนี้เราอิ่มบุญกันแล้ว สาดเดือนสิบมามาทำบุญกันเต็มวัด แล้วยัง อิ่มสายตาด้วยมีการดูแลเล่นการแสดงชนไก่การรำมโนรา อันนี้เราไม่เกลียดกันนะเพื่อความสนุกสนานเราไม่เกลียด เอาใครจะใต้รู้ก็ใต้นะครับ ไม่ใช่ใต้หายหายนะโนราชอบกันหานี้นะถ้าผมอนุญาตใต้ได้ถ้าผมไม่อนุญาตก็ผมไม่ใต้แต่ว่านี่คือว่าเผยแผ่ เผยไปยังทุกภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนี่ครับ อาจารย์จะใต้รู้ปลาใต้ไล่ก็ไม่หวะเดี๋ยวไม่ถูกภาษาโทรศัพท์ เอาใต้กับใต้มากมาก เพื่อได้ไปช่วยในวัดลูกเอก ก็อนุรักษ์ศิลปินภาคใต้คือมีการรำมโนราอาเดือนสิบปีนี้ ครับอีกการอีกหนึ่ง หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะดูนะครับนะ รำก้าวจังหวะตับจังหวะม่วงจังหวะกองดี กับนิ้วเรียวแก้นก็อ่อน มาร่างกายก็สมส่วน นี่กำลังเจิดอีกจังหวะหนึ่งด้วย นี่กำลังเจิดจังหวะอ่า นี่ก็เรียกว่าพระรามเดินดงกับจังหวะนี้พระรามเดินดง ที่พานางสีดาเดินดงเพื่อบำเพ็ญตบะ อันนี้จังหวะนี่คือพระรามเดินดง อ่าอีกกันอีกหนึ่งพระอีกกันอีกหนึ่งครับคือลำอ่อนรอยลีลาการรำมงคลก็ด้วย ลำพัดนี้มันจะมาจากได้ก็ไม่ทราบผมว่ายังไม่รู้แจงแดงแก่แต่ว่ามงคลจะเป็นของจากสมัยนะอ่ากล้องกัมพูชามงคลนี้ แลก็ลำกันนะช่วยลำแบบ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีทางพุทธศาสนาในลำดับต่อไปครับ